สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มากดติดตาม KIKKOK Channel นะครับ ก็อยู่กับเกม Yulgang PC กันอีกแล้วนะครับ ก็อยู่กันยาวๆนะครับ กับเกม Yulgang PC นะครับ ตอนนี้ก็ ตั้งหน้าตั้งตาในการเก็บเลเวลนะครับ คราวนี้ผมย้ายมาเก็บเลเวลข้างเมืองนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนแนะนำมาว่ามาตีข้างเมืองดีกว่าได้ของเยอะนะครับ ก็เออเป็นจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าผมได้ของเยอะขึ้นนะครับโอเค ตอนนี้มันมีการปรับปรุงแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ สามารถมาร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำที่ เดี๋ยวนะ เมื่อยันวังเย็นเหลืออยู่ฮอนบัน เดี๋ยวผมพาไปที่ฮอนบันแล้วกันนะครับ ว่าเออมีกิจกรรมอะไรให้ได้ร่วมสนุกกันบ้างนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เออ มีอย่างหนึ่ง เมื่อคืนเนี่ยผมตี ผมยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมผมดอก drop กล่องคุมสำนักผมได้คุมสำนักเลเวลเจ็ดมานะครับ แต่ว่าผมใส่ไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งกิจกรรมง่ายๆนะครับ มารับที่ซอนอูนะครับ แต่ว่ามันรับได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ อ่า พี เอฟ เอช Daily Login นะครับ ก็มารับได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือวันนี้ผมรับไปแล้ว รีเซ็ตตอนเที่ยงคืนก็สุ่มได้รับของนะครับ ในวันนี้ผมได้อันนี้มานะครับ ยาคุมจิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็น ตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ วิญญาณคลั่งพิชิตคำรามนะครับ ก็คือเราสามารถวิ่งมารับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำ quest จบเนี่ย เราจะได้ค่าพิชิตมา หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนนั่นเองก็คือว่าเยอะมากนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับสำหรับคนที่เลเวลสามสิบห้าขึ้นไปนะครับ ก็มารับได้นะครับนี่ครับพิชิตคำรามนะครับ แต่ว่าต้องเก็บนะครับให้ครบห้าร้อยดวงนั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ผมเก็บได้เจ็ดสิบสองดวงเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือเป็นสองกิจกรรมง่ายๆนะครับสองกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับ และคราวนี้ รู้สึกว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่เมืองวังเย็นนะครับ เดี๋ยวผมพากลับไปแนะนำที่วังเย็นนะครับสองอันนี้อย่าลืมนะครับง่ายๆเลยนะฮะ ผม คิดว่าโอเคมากเลยนะครับ เอ๊ะตัวอะไรวะผมจำ ผมจำไม่ได้ นี่ไหม นี่ไงสภาพอากาศของวันนั้นๆนะครับ อ่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วข้าจะต้องเขียนบันทึกประจำวัน แต่ข้าจำสภาพอากาศไม่ได้ทำยังไงดี ถ้าพ่อรู้จะต้องดุแน่ตอนนี้ถ้าจะเขียนไดอารี่ต้องรู้สภาพอากาศเจ้าช่วยข้าหน่อยได้ไหม โอเค เรายืนยันจะช่วยขอบคุณมากเดี๋ยวก่อนข้าจะลองไปสอบถามดูว่าต้องรู้สภาพอากาศกี่วัน อ้าว จะส่งไงอ่ะ จะต้องรู้สภาพอากาศของวันที่ตึ๊ดๆๆของวันนั้น เห็นแม่บอกว่าซักผ้าแห้งดี จะต้องเอามาหนึ่งรูป บางทีแม่นางจินอยู่ที่ฮอนบัน จะมีอยู่ หาสภาพอากาศเหรอ เดี๋ยวผมลองกลับไปดูที่แม่นางจินอยู่ที่ฮอนบันกันแล้วกันนะครับ เอายันฮอนบันหมด แหม โอเค เดี๋ยววิ่งกลับไปที่ฮอนบัน อันนี้ quest นี้ยังผมยังงงๆอยู่นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองลองสุ่มๆเล่นดูแล้วกันนะครับ เอ่อ ยันฮอนบัน โอเค เอามาสักสิบใบ เพราะว่าวิ่งบ่อย ส่วนตัวเวลก็ปล่อยให้ตัวทีมงานเวลก็เวลไปแล้วกันนะครับ หน้าจอด้านซ้ายของเรานั่นเองนะครับ จอเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เปิดอยู่ ที่จริงตอนตอนนี้เปิดอยู่หกจอนะครับ แต่ว่าผมขึ้นโชว์แค่สี่จอเท่านั้นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่แม่นางจินดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรให้ เขาบอกว่าแม่นางจินรู้อะสภาพดินฟ้าอากาศ รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ อ้าว ไม่เห็นมีเลย ในสภาพอากาศ หรือว่าเราต้องซื้อ อ้าว ต้องซื้อเหรอ แจ่มใส ฝน มืด อะไรเนี่ย นำรูปที่วาด รูปเมฆ ไปให้แก่อินจวิน อินจวิน อินจวิน เอ ไม่รู้อะ ซื้อไปหมดเลยแล้วกันอะ นี่อะ ซื้อไปหมดเลยแล้วกันนะครับ ลงทุน สามแสนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองวังเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ซื้อมาสามอันเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าท่านอินจวินจะให้ของอะไรดีๆกับเราหรือเปล่านะครับ อ่า โอเค ถ้าเอามาหลายอย่างข้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไหน ให้เอามาแค่อันเดียวก็พอ อ้าว ต้องมาเอาอันเดียวอีก โอเค เอาเดียวแล้วกันนะครับ กลับไปครับ กลับไป เอาไปไว้คลัง คิดว่าต้องสุ่มได้ของแหละ ถ้าผมเดานะครับ อ่า เอาแจ่มใสแล้วกันไป เฮ้ย นี่มังกร นี่ผมยังไม่ได้ขายอีก ขอเอาแจ่มใสแล้วกันนะครับ เผื่อได้ของดีๆนะฮะ <laughs> ซื้อมาอันละแสนก็ไม่ได้แพงมากนะครับ อ้าว ได้แล้ว ได้อะไร ได้รับของขวัญหญ้าเทพคามน้ำใส โอ้ นี่นะครับ ก็คือได้หญ้านี้มาไว้ใช้งานนะครับ ก็เป็นบวกเครื่องป้องกันบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกอาวุธบวกสอง ตีแรงขึ้นใช่ปะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ส่งแล้ว คราวนี้วันนี้ได้แจ้งสภาพอากาศไปแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ สามารถทำได้เพียงวันละครั้ง อ่า ทำได้เพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองมาเล่นๆกันดูนะครับ ผมก็วิ่งวิ่งวิ่งมั่วๆวนๆอยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวผมแวะไปซื้อยากันแล้วกันนะครับ โอเค หมอฮูจิน เดี๋ยวจะพากลับไปที่ตี้ผมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็กิจกรรม ความจริงมันก็น่าทำหมดนะ ควรมาทำแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากๆเลย อัดยาเข้าไปนี่จะได้จบมันไวๆนะครับ ก็เตรียมไว้สำหรับวันที่จะคูณสามก็คือวันพรุ่งนี้ หลังเที่ยงคืนหรือเปล่า เอ้ย อ๋อ วันที่สามสิบเขาบอก โอเค กลับมาทีมงานตี้เราแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ของก็ยังของ เอ่อ เกลือๆของฟรีๆแบบเดิมแล้วนะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปนะครับ ก็มาเล่นกิจกรรมง่ายๆนะครับ ของเดือนมิถุนายนนะครับ แจกของก็ลุ้นเอาหลายอย่างเลยให้เราได้ลุ้นนะครับ แต่หลักๆผมว่าผมชอบค่าพิชิตนะครับ ที่ให้ตั้งหนึ่งแสนนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ตอนนี้ตัวผมก็หกตัวเช่นเดิมนะครับ มี มีหมอ มีดาบ มีพิน มีฮันกวาง มีนินจา นะครับ แล้วก็แมยูจินนะครับ ก็ตัวที่ผมยืนอยู่นี่เองนะครับ ผมให้ดูของผมครับ ตอนนี้ผมมีเงินสิบเอ็ดล้านนะสำหรับตัวนี้ อ่า เนี่ยครับ ดูของที่ผมออฟนะครับ ผม คือผมพยายามที่จะออฟแล้วบวกหกให้ได้ แต่ยังไม่เคยได้สักทีนะครับ ก็ออฟไปเรื่อยๆครับ ได้หินเน่าอะไรมาก็ออฟ ได้หินเน่าอะไรมาก็ออฟประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ได้ใช้ แต่มันก็จะลกคลังนะ ผมว่าผมใส่ ใส่บวกสองให้กับอาวุธไปเลยนะ จะได้แรงๆ โอเค ประมาณนี้ มีคุมจิตด้วย มีนี้ด้วย น่าจะอัพเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับวันนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครมีคำแนะนำดีๆนะครับ หรือมีของที่จะเอามาขายให้เอามาขายให้หน่อยละกัน เพราะตอนนี้ต้องการได้ดาบนะครับ ต้องการได้มีดนินจานะครับ แล้วก็ต้องการได้พินนะครับ ที่อยากได้อาวุธบวกแปดสักราคาเบาๆนะครับ ก็ใครมีมาขายมาขายให้หน่อยละกันนะครับ บวกแปดบวกเก้าบวกสิบก็ได้นะครับ แต่ไม่อยากได้ราคาแพง สำหรับใครใจดีก็เอามาขายในราคาถูกๆหน่อยละกันนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ